สนับสนุนโดยเพจป๊อปครับท่าน ซื้อขาย ไอ ดี rov สะอาด ราคาถูก skin rare นะครับ เยอะแยะมากมายเริ่มตั้งแต่ราคาหลักสิบถึงหลัก หนึ่งพัน บาทนะครับ ไอ ดี สะอาดรับประกัน สาม วันนะครับ ไอ ดี ติดเบอร์รับรับประกันจนกว่าพ่อมึงตาย สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ในเพจ Facebook เป็นเพจของผมเองนะครับ สนับสนุนตัวเอง ก็ใครอยากได้ ไอ ดี แบบไหนก็ ติดต่อเข้ามาลองถามดูนะครับ ก็ มีให้เลือกมากมายนะครับ โอเค ก็ไปดูในเกมกันเลยดีกว่าไป โอเคครับผมก็วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม rov กัน อีกแล้วนะครับ ผมก็ขอสวัสดีเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมวันนี้ก็มารีวิวเป็น skin ของ AIRI นะครับ Sakura Fubuki นะครับ ผมเป็น skin ultimate นะครับจะไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่าว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะครับ ผมไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผมไป โอเคครับผมก็เข้ามาอยู่กันในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผม ก็เมื่อกี้รีเกมไปแป๊บหนึ่งนะ ก็เข้ามาอยู่กันในเกมนะครับ เป็น skin AIRI นะเราก็ ไปเลนบนนะครับผม ก็ skin นี้ก็สวยนะผมว่าสำหรับผมก็ แต่ถ้าเทียบกับ Extreme อะ Extreme ก็สวยกว่านิดนึง ไม่สวยกว่าไม่เยอะนะ แต่ใครชอบสายชมพูเนี่ยผมแนะนำ skin นี้ Sakura Fubuki ไปช่วยเพื่อนกันเลยดีกว่า ล่างมีประเด็นวะ ไม่มีแล้วหรอ ไม่มีแล้วหรอ โอเค ไปเรียนบนกันต่อโอ้โห skill มันแรงว่ะ ดูของแป๊บหนึ่ง โอเครู้เรื่อง เลนบนก็เจอเป็นสำหรับลิโป้นะครับลูบูนั่นเอง ลูบูลูบ้า เคลียร์ creep กันไป เอาดิ เอาดิ ไปก่อนแล้วกันเจอกันไม่ชาติต้องการ ไม่ไหวว่ะมาสอง มาสองผมไม่ไหวเด้อ ถ้ามาตัวเดียวเนี่ยค่อยมาวัดกัน ต้นเกมเราสู้มันไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมรีโป้เนี่ยอย่าไปพยายามสู้กับมันเลย ก็ตอดตอดคีปไป เอาวงเอาเวลอะไรก่อนโอ้ยป้อมแตกไววะ ป้อมแตกไววะโอเค จะเอาไหมล่ะลิโป้ จะเอาไหมเล่าลิโป้ จะเอาไหมเล่าลิโป้ก็มาดีครับ ก็มาดีครับก็มาดีครับ อย่าทะลึ่งกับพี่ พี่มันไม่ใช่ธรรมดานะไอ้น้อง ไป ดันป้อมบนสักนิดสักเล็กสักน้อย มา อาดูเอ็นช่วยหน่อย ดันป้อมบนให้เหลือสักเลือดสักครึ่งหลอดก็ น่าจะเป็นอะไรที่สวยงาม ถอยเพื่อนเพื่อนเพื่อนถอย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  ถอยเลยเออ ดันคีไปรอป้อมมันให้แตกเลยก็ได้ สามวิผมเมียนติ เดี๋ยวถ้าลิโป้มาก็เอามันเลยคาป้อมเลย เอาคาป้อมเลยคาป้อมเลย คาป้อมไปเลย ผมถอยละผมไม่ไหวละผมไม่ไหวละทำไมมันตึงเนี่ยโอ้โห อะไรครับโอ้โห ไทยต้องมีประเด็นละ ประเทศไทยต้องมีประเด็น ก็มาดิครับมาดิครับ ถอยผมถอยผมถอยผมไม่ไหวผมไม่ไหวผมถอยถ้าผมไหวผมบวก ป้อมบนน่าจะสิ้นพระชนว่ะ เดี๋ยวผมไปดันคลิปกลางดีกว่า ป้อมบนแตกอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยผมไหวเสมอประเทศไทยผมไหวเสมอแต่ผมไม่ไหวผมถอยถ้าผมไม่ไหวผมถอยเองผมถอยออกมาเองผมถอยออกมาเองถ้าผมไม่ไหวผมถอยออกมาเองถ้าผมไม่ไหวผมถอยออกมาเอง แล้วผมก็กลับไปช่วยเพื่อนนิดนึงเร็วๆเออ ผมก็ขอวาร์ปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอยู่นานมันจะเป็นอันไม่ดีไม่งามต่อตัวผมเอง เพิ่มเลือดก่อนแล้วกัน จะบวกกันเลยเหรอ จะบวกกันเลยเหรอจะบวกกันเลยเหรอลิงจะเอาเพื่อนผมเหรอเพื่อนข้าขยะแตะเพื่อนข้าขยะแตะไม่ใช่ฮายาเตะแต่เพื่อนข้าขยะแตะเอาให้หมดเอาให้หมด เอาให้หมดดีครับ เอาให้หมดดีครับให้หมดดีครับให้หมดดีครับ ก็หมดไปดีครับ double kill double kill double kill คือแปลว่าสองตัวนั่นเอง triple kill ก็สามตัว เฮ้ย ภาษีดีว่ะ ภาษีดีว่ะท่าน ได้อีกป้อมหนึ่งได้อีกป้อมหนึ่งมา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 ใครมาเดี๋ยวผมปาดาวให้ ใครมันจะมาใครมันจะมาผมปาดาวให้ ใครมันจะมาผมปาดาวให้แต่ผมไม่ไหวตอนนี้ ผมไม่ไหวผมถอยออกมาเอง ถ้าผมไม่ไหวผมถอยออกมาเอง ถ้าผมไม่ไหวผมถอยออกมาเองผมจะไม่เรียกร้องอะไรถอยดีกว่าถอยดีกว่าพวกเชื่อผม เชื่อผมเฮ้อ ไว้ใจสักครั้งเฮ้อมึงจะเอาป้อมมันเลยวะ ถอยมาเลือดต่ำกันทั้งนั้นเนี่ยภาษีดีอยู่เทมาบัฟมัน เทมาบัฟมันดิเทวสวย สวยเอาได้กูเฉยเลย sorry bro ไม่ได้จะแย่งนะ Dark ดีกว่ามา อะไรครับคุณลิโป้คุณลิโป้ คุณจะทะลึ่ง ทะลึ่งกับผมมันไม่ใช่การใช้งานแล้วนะ ทะลึ่งกับผมมันไม่ใช่การใช้งานแล้วนะ Dark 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 Slayer มา Dark Slayer มา Dark แตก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 สวยสวยไปบนไปบนไปบน ดันคลิปบนลูกพี่มาเร็ว ลูกพี่ทำใครทำลูกพี่ผมเหรอทำลูกพี่ผมเหรอผมถอยก่อนดีกว่าให้ลูกพี่ผมรับตีนก่อน มาครับมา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 ครับมามาครับมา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 ครับมา มาครับผมถอย ถ้าผมไม่ไหวผมถอยออกมาเองผมถอยออกมาเองผมบอกแล้วถ้าผมไม่ไหวผมถอยออกมาเอง มาดิครับ สวยงามว่ะ อย่างเท่เลยว่ะ ป้อมเลยครับป้อมเลยครับ ถ้าผมไม่ไหวผมถอยออกมาเอง สวยงาม ป้อมเลยครับป้อมเลยครับป้อมเลยครับ สวยจบเลยครับ เราไม่ต้องยื้อเราไม่ต้องยื้อ เราไม่ต้องยื้อเราไม่ต้องตื้อมันไม่ต้องยื้อไม่ต้องตื้อมัน จบเลยครับจบเลยครับ เราไม่ต้องยื้อเราไม่ต้องตื้อมันต้องไม่ต้องยื้อไม่ต้องตื้อไม่ต้องตื้อใครไม่ต้องตื้อใครผมถอยก่อนผมไม่ไหวผมถอยโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจากไปเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผมถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมอยากดูตัวไหนก็ คอมเมนต์มานะครับฝากเพจไปซื้อขายด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ